ฮัลโหล
ได้ยินครับผมเจอศพหน้าห้องแอดมินครับ
โคตรเกลียดเลยไอ้ quest บ้าเนี่ยแม่งกดผิดแล้วก็ต้องกดใหม่ <laughs> ยืนอยู่ตั้งนาน
ทำไมตานี้มันไม่ค่อยมีพิรุธเลยวะ เออ
ผมอยากรู้ว่า
หนูอยู่กับเจ๊ตลอดเจ๊ไม่ต้องกลัว
ใช่หวานเฝ้าเราอยู่ตลอด
เดี๋ยวก่อน ไอคนสองคนที่อยู่ด้วยกันที่พี่เห็นอยู่ตอนนั้นน่ะมีใครบ้างฮะโชว์ตัวหน่อยผมจำตัวละครไม่ได้ฮะ
แต่ผมเนี่ยแป๊บนึงนะผมอ่ะ เดินออกมาจากห้องที่เจอยู่เพราะผมกำลังจะ
อ่า
อืม
ไปสแกนนิ้วอ่ะเห็นกันอยู่
เดี๋ยว แป๊บนึง
แต่ผมถามหน่อยพี่อู๋อยู่ไหนครับ
นั่น
เออไม่
พี่กำลังจะถามไงว่า
ไม่เห็นพี่อู
ไอสองคนนั้นน่ะที่ยืนอยู่ในห้องสแกนมือมีใครบ้างนะฮะผมจำตัวละครไม่ได้
มี
มีสีม่วงกับสีเหลือง
มีพี่ยีน
สีม่วงกับสีเหลืองใช่ไหมแล้วพี่เห็นหนุ่ยอ่ะที่เป็นเขาควายเดินผ่านมาอีกห้องนึงเท่าที่เห็นนะ
ใช่ ก็
เห็นเท่านี้
ใช่
เออ ก็จะมีอีกไอหัวเป็ดอะไปไหน
อืมไม่เห็นพี่อูอ่ะ
ผมอ่ะ ผมอ่ะออกจากห้องไฟแล้วผมเลี้ยวซ้ายมากำลังจะผ่านห้องแอดมินเจอม้าหนุ่ยกำลังพยายามที่จะ
ฮันน่ะฮันน่ะ
ล้างศพอยู่เพราะยืนเหยียบศพมาประมาณ5
จะหมดแล้ว
วินาที
ฮันน่ะ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่
ลาก่อน
คุณคือฆาตกรคุณอู๋
ลาก่อย
<laughs>
<laughs>
ผมไม่ใช
หัวเราะน่ากลัวมาก
่
ไม่นะ
เลยอะ
เอาแล้ว
ไม่นะ
โอ้โหคู่นี้
เหมือนทุกอย่างเลยเหี้ย
ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วทุกแล้วไอ้นักฆ่ายังฆ่าไม่หมดเราก็ชนะครับ
โอเคมีเวลาให้กี่นาทีเพื่อไม่ให้นักฆ่ามาฆ่าเราอะครับ
มีตลอด
เอาอะครับ
มีตลอดเลยครับ เราต้องดูเองครับ
ตลอดพี่ตลอดอืม
แย่แล้ว เอ้ศัตรู
เดี๋ยวต้องปิดไมค์ด้วยนะพี่ไอตอนเล่นน่ะ
อิ น impostor มีกี่คนนะครับ
คนเดียวครับ
มีคนเดียวใช่ไหมครับ เอ้ยทำไมมาวิ่งตามๆกันมากูจะไว้ใจใครได้บ้างวะเนี่ย ภารกิจซ้ำกันเหรอ
ก็มีซ้ำกันบ้างครับ
ใช่มันมีโอกาสที่ภารกิจซ้ำกันจะมีพี่แต่พี่อย่าไว้ใจใครสักคนเดียว
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไปไกลกูเลยเวน
แค่นั้น
โอเค
ก็ห้ามเปิดไมค์ได้วยค่ะต้องปิดไมค์
เอาเลยฮะเอาเดี๋
ตอนนี้
ยวปิดไมค์แป๊บนึงนะ
อ่า
ขอโทษทีขอโทษที ปิดไมค์พวกมึงก็โดนกูฆ่าตายห่าสิครับผม <laughs> เฮ้ย
โอ้โหชัดเลย โอ้โห
ไม่ใช่กูอะกูเห็น
รู้แล้ว
โอ้
ศพแต่ว่ากูอะไม่รู้ว่าเปิดไมค์ได้ไม่ได้งงไง
อ๋อก็คือพี่ต้องกด
เออ
report ก่อนแล้วก็มันจะมีปุ่มแดง
ใช่พี่ต้องออด ไม่ใช่พี่ต้องปิดไมค์จากไอตัว Discord ไงแต่กูเห็นไอ้ศพขาวๆเมื่อกี้แล้วกูก็ไม่เข้าใจมันคือว่าต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อ
ๆ
สีแดง
สรุปใคร
สีแดงเลย
แล้ว อย่างนี้คือโหวตใครได้บ้างวะ
<laughs>
สีแดงเพิ่งฆ่าเลยผมเห็น
ยังไง
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เราเห็นเขาอยู่กับสีน้ำเงินน่ะ
ใช่ ใช่ผมดูกล้องอยู่
เฮ้ย สีแดงนี่กูนะไอ้เหี้ยใจเย็นๆกูไม่เล่นไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย อย่าใคร
ผมเห็นพี่อะอยู่กับศพ
กูเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้แล้วกูบอกให้โดนปิดไมค์ไงไอ้น้องใจเย็นเดี๋ยวพูดวามดิ
โอ้โหพี่
อย่าวูบ
เฮ้ย
คือฆาตกรพี่
ไอ้เหี้ยมือมึงมาดมมือกูเลยปะนี่
เจอที่ไหนคะ
เย็ดโด
นะเดี๋ยวนะ
ห้องไฟปะ
ผมเจอ
ไอ้
หน้าห้องไฟเลยแต่ผมอ่ะเห็นมีพี่อู
คนเดี๋ยว
เดินมาผมดูกล้องอยู่
อย่าเพิ่งพูดมาไอ้คนที่พูดนี่ใครอะตัวละครชื่ออะไรอะ
เออ
หนุ่ยผมหนุ่ยสีขาวเพราะผมมาดู
หน่อยหน่อย อ๋อชื่อหน่อยครับ
มึงอะชัวร์เลย
ผมดู
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เพราะมึงปรับปั๊มกูเพราะกูไม่เคย
แม่
นี่แน่นอน
เล่น
พี่
จริง
ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่พี่
พี่ทันแน่นอน
ๆมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
เพราะว่าสีแดงอะอยู่กับสีน้ำเงินนะในห้องไฟ
พี่พานพี่พันพาหนู
เรียบร้อย
ก็กูเล่นไม่เป็น
พี่พัน พี่พันแล้วมันมีกล้องให้ดูอยู่พี่แล้วผมดูอยู่
อ้าวไม่รู้ ว่ามีกล้องได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ผมว่าปรับเป็น Imposter 2อ่ะแล้วก็เพิ่ม cooldown ให้เยอะๆแทนดีกว่าเพราะเหมือนเล่นคนเดียวมัน <coughs> เหงา
ได้ได้ได้ครับได้
มันยาก
พี่พันธุ์ครับพี่พันธุ์ครับ
ครับผมครับผม
ถ้าห้องใหม่
ผมรู้จักพี่ได้ประมาณ7 นาทีผมรู้แล้วครับพี่เป็นคนยังไงครับ
ไอ้กูโดนไฮโลบังคับให้ทำอย่างนี้ไว้มึงอย่าตัดสินคนที่ครั้งแรกใจเย็นๆและคนเรามันไม่มีทางที่จะ เป็นสองครั้งติดกันหรอกมั้งไอ้เหี้ยไปไม่ได้
แน่นอน
ผมฟังพี่พูดมาตลอดแล้วผมก็วิ่งตามพี่มาตลอดครับ
มันเป็นไปได้
เป็นสาบก็เคยมาแล้ว
แล้วผมก็โดนพี่หักคออยู่หน้าห้องไฟครับ
แย่ละ เฮ้ยมันพูดไปเองเนี่ยเห็นไหมไม่ตั้งใจดูเล่นเกมไม่มีสมาธิกันไง นะมันเป็นอย่างนี้กัน เกมครบไม่ได้สุดๆเลย
น่ากลัว
ปิดไมค์ในเกมปิดยังไงฮะปิดไมค์ในเกมปิดยังไงฮะ
เอาแล้ว
ปิดไมค์ Discord พี่
อ๋อโอเค
ครับผม เดี๋ยวจบอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้
ฮัลโหล
ผมดูกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนเห็นนะครับว่าไฟที่กล้องติดนะครับ
อื
อืม
ม
เดี๋ยว
ใครดูกล้องครับ
เราอยู่หัวเรือ
ใครดูกล้องครับเริ่มจากใครดูกล้องสีอะไรครับคุณดูกล้อง
ผมดูตลอดครับ
สีอะไรครับ
ผมสีขาวผมดูตลอดแล้วผมไม่ได้ทำเลยเลยเอาผมพูดจริงว่าผมดูตลอดเนี่ยตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นมีใครเดินมาฝั่งนี้เลย
ได้เข้าห้องพยาบาลไหมครับ
ไม่ได้เข้าครับเพราะผมวิ่งลงจากข้างล่างแล้วเข้าไปดูกล้องแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่ยาวเลยครับ เพราะผมไม่เห็นใครเดินในแมปเลย
ผมว่าหนุ่ยไม่ต้องทำ quest หรือเปล่า
แต่ผมสงสัยสีเหลืองนะเขาวิ่งรอบแบบเลยแหละไม่ทำ quest ด้วยเนี่ยเพิ่งจากห้องกล้อง
เออ
เออ
ผม
ว่า quest ผมทำ
ไม่รู้นะ ผมสนับสนุน
เดินผมเดิน quest แล้ว
X นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินตาม X แล้วก็เสียงมันดังขึ้นมาพอดี เออ <laughs> ผมเดินตามไอแซคอะแต่ไอ
หืม
ผมว่าสีเหลืองอ่ะ
เออสองเสียงอ่ะ
ไอ้เปล่าเขาร่วมมือกันหรือเปล่า
มี impostor สองคนแต่ไม่ใช่ผม ไม่รู้อะ
ผมอะมีพยานอยู่
ไม่ตะกี้ก็เดินอยู่
ไม่
คนนึง
หัวเรือตะกี้
แต่มันก็แปลกๆนะเดินสองคนตลอดอะพี่
เออ
เออ impostor มันรู้ด้วยเหรอว่าใครเป็นใครรู้ใช่ไหม
อุ้ย
ไม่รู้
รู้
ยังรอดพี่พอยังรอดอยู่
ถ้าดูห้องจากแอดมินอะไม่รู้พี่แต่ถ้าเป็นดูจากกล้องวงจรปิดจะรู้ว่าใครเป็นใครแอดมินมันจะเป็นตัวละครเฉยๆอะ
ใช่
แต่ไม่เห็นสี
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากกล้องอะมันเห็นหมดเลยพี่ว่าใครเดินคู่กันใครบ้างแล้วถ้าพี่ อ่ะปิดไมค์แป๊บ
ฮัลโหล
ครับผมมาแก้อยู่ครับผมแก้สแกนนิ้วอยู่ครับอยู่ข้างล่างครับ
บัดซบ บัดซบจริงๆอ่ะ
หืม
ไอ้เอ็กตาย
พี่พัน
กูบอกเลย
พี่พันธุ์พี่อู๋
โอ้ ย
ผมว่าเรารู้แล้วแหละ
กูก็ว่ากูรู้แล้วแหละ
ใช่ไหม
ใครครับใครครับพี่พันธุ์
ใช่เปล่าใคร
ใช่ไหมเอา
ผมการัน ตีตัวหนึ่งไอตัวที่สวมหมวกวิสาดอะไม่ใช่ชัวร์หนึ่งคนเมื่อกี้เดินคู่กัน
ใช่
อ่า
ใช่แล้วก็พี่อู๋ไม่ใช่
ไอเอ็ง เอออูนี่ตัวไหนนะ
น้ำเงินพี่น้ำเงิน
ตัวที่มีเป็ดอยู่บนหัวพี่
ไอสองตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราเดินกันสามคนฉะนั้นปั๊บ
เป็ดยางอะ ใช่
โจรน่ะก็คือไอสีขาวมาหนุ่ยกับไอเพเปอร์พีชัวร์ปั๊บ
นั่นเลย
ไม่ผมแก้สแกนนิ้วอยู่นะพี่
ใช่เอาสีไหนก่อนพี่
เอ้ย
เอาสีไหนก่อน
เอาสีเหลือง
เฮ้ย
อ้าว
ก่อนสีเอ๊ะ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 หนุ่ยเดี๋ยวหนุ่ยขอโทษหนุ่ยตัวไหนเนี่ยหนุ่ย
เอาสีเหลืองก่อนได้ จัดไป
สีขาวครับ
ตัว
หนุ่ยสีขาว
อ่ะเอาไอ้หนุ่ยออกก่อนเลยไอ้นี่มันปั่น
ผม เอ้า
เอา เอาหนุ่ยออกก่อน
ไม่
เอาหนุ่ยออกก่อนเลย
ผมไม่ได้ปั่นพี่
สีขาว
ลาก่อย
ไม่เชื่อผม
หนุ่ยยังอยู่หน้ากล้องอยู่ปะ
ไม่ผมแก้สแกนอยู่ก็มันมีไอ้นั่นให้สแกนไง10 วิอ่ะแล้วสองฝั่งผมแก้ข้างล่างอยู่
เฮ้ย
บายบายหนุ่ย
แต่ไม่มีใครมาแก้เอ้า
หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะฆ่าตัวเหลืองก่อนดีวะ
เออ
เออ
โอ้ตายแล้ว
เออว่ะ
เฮ้ยเหลือ
เราใจร้อนไปเปล่าวะ
ไว้เหลือไว้พี่
เราใจร้อนไปเปล่าวะ
เฮ้ย แต่มัน
นั่นไง
นั่นน่ะเห็นไหมได้
ว่าแล้วเชียว
ผมบอก ผมบอกเลย ต่อเลยไหมพี่เดี๋ยวจะได้มีใครตาย
รออะไรรออะไร
จัดเลย
ต่อเลยพี่
รอ รออะไร หลักฐานพยานพร้อม
<laughs>
หวานจริง
ขนาดนี้ อ่ะทำไมกด
โอ้ย
ทำไมกดไม่ได้อ่ะ
แล้วก่อนพี่
อ๋อลาก่อยครับผม
ลา บอกเลยช็อตเมื่อกี้นี้อยู่ด้วยกันสามคน
ยีนยีนไม่พูดเลยมั้งเหรอ
แบบพูดไม่ได้
ไม่รู้จะพูดอะไร
เจ๊เจ๊ค่าเจ๊ไม่ดู map เลยอ่ะผมสาล่อมาฝั่งนี้
บอกเลยนะ
จริง เจ๊ฆ่าแบบทิ้งกว้างอ่ะ
บอกเลยอยู่
ทำไมไม่คุยกัน
บอกเลยว่านี่อยู่หัว
ผมบอกแล้ว
เล่นไม่เป็น
ผมว่าจะ กาด
ทำไมไม่คุยกันนะ
และอยู่หัวยางกันสามคนเลยนะเมื่อกี้นะ
โคตรฮา
รู้
โอ้ผมสาล่อให้มาฝั่งซ้ายเพื่อเราจะประกบคู่ฆ่าทีเดียวพร้อมกันเลย
น้ำตาจะไหล
อาเจเล่นฆ่าทิ้งศพไว้ให้เขาเห็นนะ <laughs> ไม่บอกป่าเลย
เดินทับตัวขาดทับอะไรแย่งโอ้โห
น้องน้องยีน น้องยีนครับมีคำถามหน่อยครับ
อย่าอย่าถือสาเลยเล่น หลอกใครไม่เป็น
ทำอะไรครับว่ามาเลยครับ
น้องน้องยีนมีคำถามหน่อยครับ
อ่า
ในพรรคมารเนี่ยมีงบอะไรไหมครับไปสร้างไปซ่อมนี่เครื่องรูดบัตรให้หน่อยครับ ผมรูดจนแม่งแถบแม่เหล็กจะขาดแล้วแม่งยังไม่ผ่านเลย
เออจริง รูดไม่ผ่าน
อย่า
มันจะ
ทำไม
รูดเร็วไปอย่ารูดช้าไปแค่นั้นเลย
น้องรู้กำลังดีนะ
เออรูดไม่เคยผ่านเลย
ผมเอายางลบถูถูถูแถบแม่เหล็กจนยางลบหมดก้อนแล้วตะเกีย
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดไปเลย
เออ ตาปิดครับ
เจอที่ไหนหน่อย
เจอหน้าห้องแอดมินครับแต่ระหว่างที่ผมกำลังเดินไปจะดูกล้องผมเห็นสีเหลืองครับ
อะไรมาเดินมาทำ quest ไงมี quest อยู่สาม quest อยู่ห้องไฟ
หน้า หน้าห้องแอดมินหรือหน้าห้อง ไฟ
เอ้ยหน้าห้องดูกล้องพูดผิด
เพิ่งเดินมา
อ๋อหน้าห้อง secure ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ว่าอยู่พี่ก๊อฟ
ไม่ใช่ฉันเด้อไม่ใช่ฉันเด้
บอกกล้าพูดเลยอันเนี่ย
อถ้าโหวตฉันแพ้เด้อ
เพราะว่าเพราะ
ใคร ผมอยากรู้ว่า
ว่าไม่ใช่เอ็กไม่ใช่หนุ่ยแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้หนุ่ยก็ซ่อมสายไฟกับนี่แล้วก็เอ็กก็
ใช่
พี่เดินมาจากทางขวา
ยังอยู่ห้องแอดมินอยู่ ใช่ไหม
เดินมาจากทางขวาเดินลากยาวมาอยู่ห้องไฟมี
ใช่ เพราะว่า
quest อยู่ห้องไฟสามอัน
ผมเพิ่งซ่อมไฟเสร็จคุณก๊อฟก็เห็นคุณก๊อฟเฝ้าอยู่แล้วก็เดินขึ้นไปเลยเจอศพ
ก็เนี่ยเจอมาหนุ่ยเดินออกมาจากทางนั้นน่ะ
แต่ก่อน
ใช่เปล่า
อ่าแต่ผมมาเห็นคุณ
อ้าวสองคนนี้หรือเปล่า
แต่
เอ้ย
อืม
ผมว่าสีเหลือง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะโอเค
เอาถ้าหมดพี่ก็แพ้นะเอาสิหมดเลย
อ่าไม่เป็นไรงั้น skip ไปแต่ผมจะไม่อยู่ใกล้สีเหลืองผมบอกแค่นั้นแหละผมวิ่ง
อ่าอ่า
โอเค skip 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 ได้ได้ได้
หาคนอื่น
ได้ได้ได้
ได้
<laughs>
น่ากลัวเหลือเกิน
โอ้โห
เกือบ
ไอ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
หรอพี่พันธุ์
จ๋า
ทำไม
ว่า
ฮัลโหล
ทำไม ผมขอถามพี่หน่อย
อืม
ทำไมพี่ไม่วิ่งไปแก้ quest พี่มาวิ่งไล่ผมทำไม
กูสงสัยมึงไงกูดูมึงก่อนถ้าไม่งั้นกูฟันมันไปแล้ว เออ
โอ้โห
เออ
ผมอะวิ่งหนีพี่
ตะกี้อยู่กับเด็กวัด
ไม่
ใช่ใช่
ไม่ได้มีใครตายแต่แค่ผมถามว่า
ตะกี้สีเหลืองอยู่กับเด็กวัด
ทำไม
เออสงสัย
ทำไมพี่พันธุ์อ่ะไม่ไปแก้เพราะผมกำลังจะวิ่งไปแก้แต่พี่พันธุ์วิ่งไล่ผมผมก็เลยวิ่งหนีพี่พันธุ์
อ๋อ ส่วนหนึ่ง มึงสังเกตไหมมึงเดินมาหากูกูจะหลบตลอดกูเสียวมึงฟันกูเหมือนกัน
เสียวพี่ฟันผม
กู
ยกเลิกเลิกเลิกกันแล้วอะ
เอออีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือกูไม่รู้ด้วยว่าภารกิจกูมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าพี่เห็นแค่ตัวอักษรไงแต่ไม่รู้มันต้องไปแก้ตรงไหนไง
อ๋อ
เออ
อ๋ออ่าโอเคโอเค
คือพี่วิ่งตามตัวอักษรแล้วก็มันจะมีรูปแผนที่อยู่พี่
ผม
ตรงแผนที่ดูตรงไหนฮะ
รูป
ตัวเอ็มอะครับพี่
รูปแผนที่อยู่มุมขวาบนครับ
อ๋อพอกดตัว M ปั๊บมันจะมีภารกิจเราโผล่มาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คือมันจะเป็นสัญญาณเตือนนะพี่
โอเคครับรับทราบ ได้ได้ได้
อ่าโอเคผมแค่สอบถามพี่ดูเฉยเห็นพี่วิ่งไล่กวดผม
มึงนี่ชอบ มึงนี่ชอบฆ่าคนนะเนี่ย
คลิปเด้
แหมพี่ผมมันระแวงพี่
สคริปต์อ๋อตรงนี้โอเค
ไปคลิปพี่โอเคครับผม อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวโหวตเราอีกอ่ะ
มีคนสงสัยอะไรวะเนี่ย ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย
ใจร้าย <laughs>
โอ้โหเหรอ
เกมมันอะเกมมันเร็วโคตรเร็วเลย
ไรกะ
ไอ้หนุ่ยนะมึงอ่ะ มึงอะปะมึงอะระแวงกูเกินไป เอ
โอ้โห
อกูบอกแล้วกูบริสุทธิ์
ผมไม่มีความบริสุทธิ์
สีส้มไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะหนูฆ่า
ไอ้เหี้ยเอ็ก
แค่ตกมาตลาด
ปล่อย
ฆ่าคนเดียว
ดินที่
ยืมมือยืมมือคนอื่นค่ะ
อ่าน อ่านรอบไอ้เหี้ยอันเจหน่อยนะเดินห้างเกมจบเฉย
กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้
น้องหวาน
ยืมมือคนอื่นฆ่าเฉย
ทำ
ตอนที่อยู่ตรงนั้นแบบ
น้องหวานวิ่งไล่ผมอยู่ประมาณนาทีหนึ่งอะครับ
โคตรลงดู ผมไม่เจอส่งใครไม่รู้แกล้งทำไมมึนแล้วกดสัญญาณที่อื่นแทนเลย
โอ้โหไอ้เอ็กไอ้ชั่ว
เออ กูว่าแล้วคนอย่างมึงเนี่ย
ตอนแรกว่าจะคิวคู่แบบมันจะได้จบแล้วแล้วโอ้โหเขาก็ไม่คิวสักทีวะ
ไอ้เอ็กมันเป็นคนตามหน้าตามันนะสันหน้ากากกันเป็นคนเชื่อใจไม่ได้
น้อง น้องน้องยีนนี่ก็สะอึกเลยอะไรวะกูยังไม่ทันทำอะไรเลยบอกกูเป็นคนฆ่า
นั่นน่ะนั่นน่ะเอ็กโดนแล้วเอ็ก พี่อู๋บอกอะไรก็นี่กูยังไม่ทำ quest เลยนะพี่อู๋
ผมตกปลาไป50ตัวแต่แกครับ
หากล้องเลยจ้า
ฮัลโหลพี่ยีนพี่ยีน
สีส้ม
พี่ยีนเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหม
ใช่
คนไหนคนไหน
สีส้ม
สีส้มดูกล้องกันอยู่
สีส้ม
สีส้มมาเลย
เด็ก คา
หา
สีส้ม
ตา
กล้องเลย
โหวตเลยสีส้มผมก็รู้
หมดเลย
เอาสีส้มลงไปแล้วพี่อู๋เพิ่งลงไปกับผมเมื่อกี้แต่พี่อู๋ตาย
ชัวร์ใช่ไหมชัวร์ใช่ไหม
เอ็ก
ตัวค่ะ
เอ็ก
ไอเอ็ก
ทุกคนน่ะดาวผ่านหรือเปล่าเออ
ไอคน ไอคนคบไม่ได้กูว่าแล้วเชียว
บาย
ลาก่อย
ค่ะหน้ากล้องเลยโชว์ชอบโชว์
เดี๋ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเอ้ยมันแยงตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย หรือเปล่า
<laughs> แสงวุบวับวุบวับ
มัน มันไม่มีข้อแก้ตัวเลยอันนี้จริงเพราะ
ขามัน
เอ็กเพิ่งลงไปแล้วพี่อู๋เพิ่งลงจากกูไปแป๊บเดียว
โจ โจโจมาเล่นด้วยกันไหมมาเล่นด้วยกันไหม Among Us Among Us เกมตอแหล
อาจจะมองผิดหรือเปล่าพี่เมื่อกี้นะผมก็อยู่กับไอ้ตัวหนึ่งสีส้มๆตัวเล็กมันฆ่าหรือเปล่าพี่ตัวเล็กๆหรือเปล่าเมื่อกี้นะ
เฮ้ยแต่กูเห็นมึงขวามือเดินมาเห็นศพคาตีนหมดเลยนะเอ็กเลือดเต็มตีนหมดเลยมันเช็ดเลือดได้ยังวะ
ตัวเล็กๆหรือเปล่าผมไม่รู้ผมอาจจะเดินแอบไปฆ่าไง
เอ็กเดี๋ยวเลือดลื่น
บอกเลยไม่เห็นก็พี่
<laughs>
เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมพี่
<laughs>
เออ
หน้ากันโอเครู้
เดี๋ยวกันละ
รู้เรื่องเลยแบบกำลังจะเดินไปกดอะ
ลาก่อยลาก่อย
บายบาย
บ๊ายบาย
รอก่อนน้องแชร์
ไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวปิดเสียงก่อน
ผมเจอศพครับว่าใครคือโจรครับ
ใครฮะ
พี่พัดครับ
ใคร
อ้าว
ขอโทษด้วยพี่เพราะว่าผมเพิ่งมากับเด็กวัด และพี่ยีนก็ไม่น่าใช่มีแต่แค่พี่พันแล้วแหละ
หน่วย หน่วยใจเย็นๆพี่เองหน่วย
เพราะพี่อยู่ห้องสแกนผมเห็นพี่รูดบัตรแต่พี่ไม่ได้รูดพี่เนียนเป็นรูด
ไม่ใช่
เพราะว่าผมอะ ผมวิ่งหนีพี่อยู่
หน่วยถ้ากูฆ่ามึงกูฆ่าแต่ตอนแรกแล้วหน่วยใจเย็น
อย่าบอกนะว่าพี่พันไปลูดบัตรพี่น้ำหวาน
มึง กูอ่ะอุตส่าห์หลบมึงออกมาแล้วคราวนี้ปั๊บนะไออีกคนหนึ่งที่เดินข้างๆมึงอ่ะมึงเก็บเอาไว้เพื่อปรับปรำกูแบบคราวที่แล้วแน่เลยนี่มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ
นี่ เชื่อผมนะนี่นะถ้าไม่ใช่พี่พันธ์นะ
กลัว
ที่ตาหน้าโบสถ์ผมได้เลย
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อไอ้เหี้ยทำไมคนอย่างนี้วะไอ้ดุยไอ้เหี้ย
ไปด้วย
ผมว่า
เลว
พวกพี่อะตอนแรกผมไอ้พี่ไม่ใช่คนเดียวผมเล่นซ่อนแอบกับพี่ยึกยักกับพี่อยู่
ใจร้าย กูก็จะเก็บกู
พี่วิ่ง จะมาชาร์จใส่ผม
ฮัลโหล test 1 2
ฮัลโหล
เหรอครับ
ศพอยู่ตรง
อ่าใช่ไหม
มากเลย
ไหนอ่ะ
ผมบอกเอ้ย
อยู่ผมรู้
ผมอยู่กับพี่ยีนกับน้ำหวาน
แป๊บนึง
ใช่
ห้องกลาง
ศพอยู่ตรงไหน
หนุ่ยอยู่กับยีนอยู่กับหวาน
ผมขอพูดก่อนผมขอพูดก่อน
ให้เขาพูดหน่อยเขาไม่ค่อยได้พูด
มีพี่พันธุ์
ครับผม
กับเอ็กซ์ยืนอยู่ห้องกลางกับผมแล้วก็เด็กวัดสี่คนยืนซ้อนตัวเล่นกันอยู่ต่อตัวกันแล้วพอผมปีกมาห้องยาปุ๊บเด็กวัดตายเลย
อ่า เออพี่เดินตามไปติดๆแต่ว่าพี่ไม่ทันเห็นแล้วมันดังตึ๊ดขึ้นมาเลยเลี้ยวไปไม่ทัน
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ตอนแรกเห็นซ้อนอยู่สามคนคือมีสีฟ้าสีแดงครับผมแล้วผมก็ปีกตัวออกมาแล้วทีเนี้ยผมก็กำลังดูในแผนที่ว่าเฮ้ยทำไมมันหายไปคนนึงวะก็วิ่งตามปุ๊บก็เหลือแต่ศพแล้วครับ
แต่พี่มั่นใจว่าเอ็กไม่ใช่เพราะว่าเอ็กอะออกไปคนพี่เห็นหางตาเอ็กอะแต่ว่าไม่ทันแต่คนอื่นอะไม่รู้แล้ว
เออ
เออ
อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
งั้นเดี๋ยวรอ
ไม่แดงฮะ
งั้นเดี๋ยวรอมีหลักฐานก่อนผมจะจับตาดูพวกคุณสามคนไว้
ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยไว้ใจมึงเท่าไหร่เลยไอ้เหี้ย
ใช่ เพราะว่าเราอยู่กันสามคน
เออผมจะจับตา เออ skip ไปก่อน skip ก่อนผมจะจับตาดูพวกคุณไว้สามคนผมจะไม่อยู่ใกล้เด็ดขาดเลย
<laughs>
<laughs>
พวกคุณอาจจะเป็น impos คู่เดินคู่กันก็ได้และตีเนียนฆ่าคน
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับผมเจอศพหน้าห้องแอดมินครับ
โคตรเกลียดเลยไอ้ quest บ้าเนี่ยแม่งกดผิดแล้วก็ต้องกดใหม่ <laughs> ยืนอยู่ตั้งนาน
ทำไมตานี้มันไม่ค่อยมีพิรุธเลยวะ เออ
ผมอยากรู้ว่า
หนูอยู่กับเจ๊ตลอดเจ๊ไม่ต้องกลัว
ใช่หวานเฝ้าเราอยู่ตลอด
เดี๋ยวก่อน ไอคนสองคนที่อยู่ด้วยกันที่พี่เห็นอยู่ตอนนั้นอ่ะมีใครบ้างฮะโชว์ตัวหน่อยผมจำตัวละครไม่ได้ฮะ
แต่ผมเนี่ยแป๊บนึงนะผมอ่ะ เดินออกมาจากห้องที่เจ๊อยู่เพราะผมกำลัง
อ่า
อืม
จะไปสแกนนิ้วอ่ะเห็นกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
แต่ผมถามหน่อยพี่อู๋อยู่ไหนครับ
นั่น
เออไม่
พี่กำลังจะถามไงว่า
ไม่เห็นพี่อู
ไอสองคนนั้นน่ะที่ยืนอยู่ในห้องสแกนมือมีใครบ้างนะฮะผมจำตัวละครไม่ได้
มี
มีสีม่วงกับสีเหลือง
มีพี่ยีน
สีม่วงกับสีเหลืองใช่ไหมแล้วพี่เห็นหนุ่ยอ่ะที่เป็นเขาควายเดินผ่านมาอีกห้องหนึ่งเท่าที่เห็นนะ
ใช่ ก็
เห็นเท่านี้เออ
ใช่
ก็จะมีอีกไอหัวเป็ดอะไปไหน
อืมไม่เห็นพี่อูอ่ะ
ผมอะ ผมอะออกจากห้องไฟแล้วผมเลี้ยวซ้ายมากำลังจะผ่านห้องแอดมินเจอม้าหนุ่ยกำลังพยายามที่จะ
ฮันน่ะฮันน่ะ
ล้างศพอยู่เพราะยืนเหยียบศพมาประมาณ5
จะหมดแล้ว
วินาที
ฮันน่ะ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่
ลาก่อน
คุณคือฆาตกรคุณอู๋
ลาก่อย
<laughs>
<laughs>
ผมไม่ใช
หัวเราะน่า
่
ไม่นะ
กลัวมากเลยอะ
เอาแล้ว
ไม่นะ
โอ้โหคู่นี้
พี่หนุ่ย อยู่กับทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
หัวเราะน่ากลัวมากเลย
จับคู่ได้โคตรเหี้ย
หัวเราะสัตว์
พี่อู๋เออพี่อู๋พูดความจริงหมดเลยผมคิดพี่หนุ่ยแบบเออเฮ้ยไม่เป็นเว้ยเราเดินตามหาหลักฐานกันเว้ยโอ้โหกึ๊ก
กริบเลย
ปึกเรียบร้อยตัวแตก
กูเลยเห็นกูนั่งขำเลยดูที่ไอ้หนุ่ยมันไอ้หัวเป็ดมันจะเดินมาไหมคนคิดในใจถ้ามาแล้วมันเลยบังเอิญ
เห็นไหมเจ๊
บังเอิญหัวเป็ดไม่อยู่
เจ๊ อยู่กับ
อืม
เดินมาเห็นม้าหนุ่ยเนี่ยยืนทับศพอยู่ประมาณสัก5
หนูเนี่ยปลอดภัย
วินาทีแล้วก็กำลังงงมันกำลังเช็ดคราบเลือดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ผมเลยตัดสินใจปิดบังความจริงด้วยการกดแจ้งแม่งเลยแล้วหาว่าพี่อูหายไป
เออ เลือดมันเปิดหน้าเมื่อกี้มันเช็ดไม่ทันไง
ปวด เช็ดเลือดไม่ทัน
จิจุ ฮัลโหล
ใครใครเจอศพครับ
เจอศพเจอศพฮะเจอศพไอ อะไรนะไอตัวที่มันขึ้นดำอ่ะตายนอนตายอยู่ห้องแอดมินฮะ
แต่ผมกำลังแก้ไฟอยู่ครับเพราะไฟดับครับผมอยู่โรงไฟครับ
มี
อยู่กับน้ำ
พี่อู๋หรือเปล่
เราก็อยู่ห้อง
หวาน
า
เออเราอยู่กันสองคน
ผมว่าพี่อู๋นะพี่อู๋แปลกๆนะพี่ ผมตอนก่อนผมออกจากห้องแอดมินผมเห็นพี่อู๋อยู่กับสีดำไม่ใช่หรือ
คือ ผมรูดบัตรอยู่ไงครับ เครื่องรูดบัตรมันเสีย ผมเอากระดาษทิชชู่เช็ดแล้วเอาทิชชู่เช็ดแล้วเอา
อ่า
เจ็ดอะไรครับ
แต่ว่า
มันต้องใช้แอลกอฮอล์หรือเปล่าครับอู๋ฮะ
เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวผมขอ
อ๋อใช่ตะกี้นี้พี่อู๋อยู่กับเด็กวัดใช่ไหม
เราเชื่อคุณพันธุ์มาหลายรอบแล้วเราก็โดนหลอกมาหลายรอบนะครับ
ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่านะ
ผมเพิ่งทำ quest ออกจากห้องแอดมินเรียบร้อยแล้วพอผมขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมคุณคันบอกว่ามีศพอยู่ในห้องแอดมินครับ
ไม่ใช่
ก็ผมเพิ่งออกจากห้องแอดมินนะครับ
ก็ อ้าวก็ชัดเลยดิฮะอย่างนี้แต่ว่าไม่ เฮ้ยมันจะง่ายงั้นเลยเหรอวะอู๋
ค่อยๆพูดครับค่อยๆพูดค่อยๆพูด
skip ก่อนก็ได้ครับ skip ก่อนก็ได้ครับ
ค่อยๆพูด
skip ก่อน skip
skip
ค่อยๆพูด
ก่อน
ก่อนเดี๋ยวผิดคน skip ก่อน ก็ได้ไม่เป็นไร
Skip skip skip
skip skip
skip ก่อน
skip ก่อนโอ้ skip ไปก่อนโชคดี
ใครโหวตกูครับผม
เออ
จะบ้าเหรอ
<laughs>
อย่างนี้
หลักฐานแน่นๆเลย
อยู่ห่างๆดีกว่ากลัวกลัวแล้ว
เจออีกแล้วเหรอ
เอ็กอ่อนว่ะเอ็ก
เจ๊เรา เจ๊เราอยู่กันสองคน
เฮ้ยทำไมกูโชคดีอย่างนี้วะ
โอ้คิดว่าเฮ้ยมีคนดูกล้องอยู่ยังไงก็เห็นแล้ววะ
เวรกรรม
เห็นผมดูอยู่แล้วฆาตกรเนี่ยเป็นคนดู
ฆาตกรดูอยู่
บอกแล้ว
ฆาตกรจะดูอยู่
จบเลยพลาดพลาด
ผมบอกแล้วว่าทำไมยังเชื่อสีแดงอยู่เราเชื่อแบบนี้มา7
ใจร้าย
ปีแล้วนะครับ ทำไมเรายังเชื่อเขาอยู่ครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว อย่า
แปลก
ไหนเริ่ม
วู่วามอย่าวู่งั้นกูเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่าวะไอ้เหี้ยได้เหมือน
ๆเหมือน
เย
ไม่ไหวอี
่ มาฆ่ากูเลย impostor มาฆ่ากูเลยแจด
เหมือนสุดๆเหมือนสุด
เราต้องโหวตเขาออกเป็นคนแรก
ไม่มีใครกล้าอยู่กับท่านครับ
ใช่โหวตเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นเกมกับกูก่อนใจเย็น
โหวตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดปุ่มประชุมโต๊ะสภาปวดออก
เจอศพครับเจอศพ
confirm
ๆครับผม
confirm พี่พันธุ์
เจอศพ
ล็อกห้องขังผม
อะไร อ้าวกูไม่รู้คือกูกำลังโหลดดาวน์โหลดกับอัปโหลดไฟล์ไงแล้วพี่เห็นศพ
จะหนีแล้วพี่จะหนีแต่พี่ขังลงไปตัวเองไว้พี่
อะไรนะขังยังไงมีเขาปิดห้องขังด้วยเหรอ
เชื่อผมสิผมเห็น
เห็นเห็นพี่พันยืนอยู่นานมาก
ไม่ใช่กูกำลังอัปโหลดไฟล์แอนแน่นี่ทุกคน
นี่ เอาแล้วเอาแล้ว
ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเอ็กใจเย็น
เอาแล้วพี่พันพี่พันไม่รอด
ทุกคน ทุกคน
สามรอบติดหรือเปล่า
หรอกพี่อี
ไอเอ็กใจเย็น
เสื้อเขียวไว้ใจไม่ได้
ทุกคน ทุกคนฟังนะทุกคนฟังนะไม่
อ่านไว้ใจไม่ได้
ไอเอ็กกับผู้หญิงคนเนี้ยยินใช่ไหมสองคนนี่แหละถ้า
เออ
ผมโดนโหวตไปนะและไม่ใช่นะฆ่าแม่งสองตัวนี้เพื่อยานของเรานะเออแค่นั้นแหละ
พี่พัน
อะ
ตายแน่พี่
อ่าโหวตได้เลย
เราอยู่
โหวตได้เลย
เราอยู่กับหวานหวานก็เห็นตอนที่เราทำ
พี่พัน
quest อะ quest ก็ขึ้น
ใช่เออ
แต่สงสัยเอ็กอ่ะเพราะว่ากูปิดห้องไม่เป็น
พี่พัน พี่พัน
เอ็กจะล้างแค้นกูใช่ไหมกูพลเมืองดีไอเอ็กกูตายไปกูจะตามดูมึง
พี่จะกอบกุยใครไม่ได้อีกแล้ว
ผมโหวตสีเขียวครับเพราะผมแค้นตั้งแต่
โอ้
นี่
ส่วนตัวมากๆไอ้เด็กเหี้ยพวกมึงนี่ ลาก่อน
อะไรความจริง
และก็ ความจริง
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมันผิดคาด
ไอ้
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้
จริงนะผมจะไม่เข้าไปรูดบัตรอีกแล้ว
อย่างเนียนอย่างเนียนเลย
บัตรรูดยากมาก
รุ่น รุ่นมาหนึ่งเป็นไงพี่อูผิวเป็นไงบ้าง
อ๋อผมได้โหวตสีเขียวผมสบายใจแล้วครับคืนนี้ผมนอนหลับแล้วครับ
กูเปลี่ยนเสื้อก่อนเลยไอ้เหี้ย สีนี้
แค่อยากโหวต
สีนี้
แค่อยากโหวต
พี่พัน
สีนี้จะไม่ค่อยดีแล้วจ๋า
พี่พันลงไปชุกอ้าวพี่พันแน่ๆทำมันตีเนียนเนี่ยพี่พันแน่ๆ
กูโหลดอยู่จริง
เอาพี่พันลงไปปุ๊บอะแล้วประตูมันปิดพอดีไว้พี่ผมตามพี่ไม่ได้แล้วลงไปปุ๊บอ้าวเห็นศพ
ๆไม่ กูโห
โอ้โห
ลดจริงๆไอ้เอ็กไอ้เหี้ยกูโหลดจริงๆแล้วกูไม่เป็นมึงฟังกูหน่อย
พี่อ่ะ โจรสองคนนี้เขาเป็นงานมากเลยเขาเข้ามาคู่พอเขาปาดเสร็จคนนึงโดดลงท่ออีกคนนึงเดินออกไปข้างนอก
อ๋อ
ยังเนียนนะ
ไว้ใจไม่ได้แล้วไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้แล้ว
อืม
ยังเนียนบอกเลย
เฮ้ยไอ้วิ่งไล่จับสนุกมากอยากลองเหมือนกันนะเอามา
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมออกก่อนเอา
อยากเล่นวิ่งไล่จับอ่ะ
เออเออ
ขออีกตาหนึ่ง
แล้วจบ
ได้นะ
แล้วจบตอนนี้ค่อยปรับนะ
งั้นเดี๋ยวจบตอนนี้ก็ได้พี่
อ่ะจบตอนนี้ก่อนนะ
เออกูเปลี่ยนเป็นกูไม่ใช่สีเขียวแล้วนะ
สีแดงเป็น
สีแดง
เจอศพที่ไหนพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยินอยู่กับหนุ่ยเจออยู่ตรงกลางเลย
แล้วกูเจอไอ้เอ็ก
ตรงกลางข้างล่าง
ไอ้เอ็กเดินสวนกับกู
ห้องอะไรหนุ่ยมันเรียกว่าห้องอะไรหนุ่ย
ห้องไฟห้องไฟ
เออใกล้ๆกับห้องไฟอ่ะเดินออกมาจากห้องไฟปุ๊บ
พี่
ไอ้
ตอนเนี้ยพี่พันธุ์ไม่ใช่
เจอศพ
ไอ้ห้อง
เด็กพันธุ์ไม่ใช่ผมอยู่ด้วยสามคน
เออกูจะไม่
ใช่
แต่ผม
กล้าเออ
สามนี่ไม่ใช่
สงสัยน้องน้ำหวานตอนแรกน้องน้ำหวานเกาะติดพี่ยีนแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
น้องน้ำหวานก็เพิ่งวิ่งมาด้วยจากห้องไฟ
น้ำหวาน
เราอะลงไปข้างล่างแต่ว่าเรายังไม่เคยไม่เห็นศพเลยนะ
แต่ไม่
ตอนเราเดิน
ผม
ไม่
ผ่านไม่เห็นศพอะ
ผมสงสัยสี
ไปห้องเติมน้ำมัน
เออ
ม่วงอ่ะ
น่าจะห้องเติมน้ำมัน
สีม่วงวิ่งมาทางจากผ่านท้องกล้องขึ้นมาเนี่ย สงสัยเฉย
น้ำหวาน คนไหนครับน้ำหวานคนไหนครับ
น้ำสีม่วงครับ
สีแบบสีม่วง
สีม่วงค่ะ
แต่ไม่ได้ไหมพี่ผมว่านะพวกเราอ่ะเราอยู่ด้วยกันสามคนนะ
ไม่แน่ใจพี่ยังไม่เห็นแต่กูมั่นใจเอ็กกับกูจำมึงได้ตัวเดียวครับกับอีน้องอีกคนหนึ่งที่เดินคู่มือไม่ใช่ชัวร์
อืมไม่ใช่
อ่า
ไอเด็กวัดเด็กวัดพี่
ผม เด็กวัดเด็กวัดพี่
เอาไง
ทำไมรอบ
แล้วแต่นะ
ทำไมรอบนี้หวานไม่ตามจีวะ
เออใช่
เอาไง
โอ้
แต่
ก็เจ๊หนูตามเจ๊
เอาไง
สีม่วง
แล้วเจ๊ก็หนีอ่ะเออ
คือความจริง
ไม่ใช่
เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> กูว่าใช่แน่
ใบ
มันฆ่าไม่ได้เลยหนีไง
โอ้
ไม่
โห
พี่อูไม่ได้เล่น
อ้าวเรียบร้อยลาก่อย
โอ้ยพี่พูด
ค่อย
ว่าเราคงไม่ต้องพูดเยอะ แล้วผมมาเจอศพผมว่าเราคงไม่ต้องพูดเยอะกันแล้วล่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> พี่พันธุ์
เกิดอะไรขึ้นเกิ ดพวกมึงเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ไม่ต้องพูดเยอะอะไรเลยครับผม
พี่พา
พี่ผมอยู่ด้วยกันสามคนแล้ว ออกมาเจอศพเหรอพี่
พวกมึงจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยฆ่ายังไงอะ
ไม่ตั้งใจจับกลุ่มนะเอาจริงอ่ะกลัวสีขาวสีขาววิ่งมาปุ๊บประตูปิดอ้าวจะมาฆ่ากูบอกว่า
เออเมื่อกี้เกือบไป
แต่ยินอยู่กับหนุ่ยตั้งหลายทีแล้วหนุ่ยไม่ฆ่ายินเลยนะ
ใช่ก็คือผมอะจริงๆนะผมมารอพี่ทำ quest เสร็จแล้วให้พี่อะช่วยเดินเป็นเพื่อนผมแต่เจ๊ไม่เดินเลยผมไม่ได้ทำ quest เลยเนี่ยเพิ่งมาไล่ทำคนเดียวเลยกลัวชิบหายเลย กลัวชิบหายเลย
<laughs> อ๋อก็ อ๋อโอ้โทษทีโทษทีฉันไม่เคยเป็น
เออแต่ผมอะรู้อยู่แล้วว่า อ่า เด็กวัดอะไม่ใช่แล้วก็เห็นเดินกับเอ็กตลอดผมก็เลยโอเคถ้าสองคนนี้ไปคู่กันผมมาคู่ก็เหลือพี่พันธุ์เดินเดียวคนเดียวเลย
เออ
หาจังหวะอยู่
โซโล่
กูเดินตามมึง
แล้วเผอิญ
โซโล่
ไม่ทันไอ้
จังหวะ <laughs> กอล์ฟหลุดโซนหลุดไปคนเดียว
พัวเลย
หายไปไหนวะชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
ไม่นะ
รอดไปนะพวกมึงรอดไปนะกัดจะเก็บหมดยาเลยเนี่ย
ไม่ใช่
โคตรเอาเรื่อง
แบบวิ่งไล่จับใช่ไหม
โค้ชโอ้โห
มา
วิ่งเลยจับวิ่งเลยจับ
ไม่ได้